หนังยางมัดถุงแกง ตัดผมม้า <laughs> ไม่กล้าตัดเยอะยังไม่กล้าตัดเยอะ แล้วมันจะเด้อ ไม่ไม่เคยตัดผมม้า ใครเข้ามาก็ชอบทักว่า มาใสๆเจ๊จูพารวยสวัสดีค่ะ ใช่เนาะสวัสดี พี่น้ำค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาส่งแรงใจนะคะ สวัสดีคุณเหมียวด้วยค่ะคุณเหมียวแสนสนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจนะคะ ปังลูกอีสาน Channel สวัสดีครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจนะคะวันนี้ วันนี้ก็ทักทายทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาส่งแรงใจนะคะวันนี้ love แปดขอบคุณค่ะขอบคุณที่ส่งกำลังใจ love แปดขอบคุณมากๆนะคะ ปังลูกอีสาน Channel ขอบคุณที่มาทักทายส่งกำลังแรงใจค่ะ วันนี้ก็ทานขนมค่ะพี่น้ำก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีดอกไม้โชว์เหมือนยายนาวเนาะยายนาวพูดไปคุยไปก็โชว์ดอกไม้ ยายนาวอยู่หรือเปล่าไม่รู้แอบแอบนินทาเลยเด้อมามาเย็นนี้เอาพี่น้ำไปปล่อยไก่ตั้งเยอะ <laughs> คุณนัทวุฒิชื่อเล่น ชื่อเล่นนะชื่อผมจำไม่ได้ ชื่อเล่นชื่อนะครับผม จำไม่ได้แล้วครับ ชื่อเล่นพี่น้ำก็ไม่มีชื่อเล่นนะ เขามีชื่อเดียวค่ะเป็นคนชื่อเดียวเป็นคนที่ไม่หลายใจ <laughs> ขอประแจด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ ปังปังลูกอีสานก็สติกเกอร์โยโย่ กับหัวใจกอดกอดขอบคุณนะคะที่ส่งแรงใจวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณกับสติกเกอร์นะคะที่ส่งกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะวันนี้ที่มาทักทายพี่น้ำ บางวันขึ้นเงียบปี๊ด เงียบมากไม่ค่อยไม่ค่อยมีใคร ทักทายเนาะ วันนี้ก็หัวเราะหน้าเขียว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวันนี้ คุณณัฐวุฒิ คุณณัฐวุฒิก็ฉันไปนอนแล้วนะครับ อ้าว นอนไวจัง ทำงานแล้วคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาลิ มาลิจันทร์ ขอบคุณค่ะ แวะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณมากนะคะ ขอให้หลับฝันดีนะคะ ผมขอนอนก่อนเด้อค่ะ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่แวะมาชมกำลังใจ คุณมาริจันทร์ก็หัวใจกอดกอดขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจนะคะ โชคดีนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ มาแวะมาส่งกำลังใจก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ คุณเสือเย็น สวัสดี คุณเสือเย็นก็ฝันดีครับ ขอบคุณกับหัวใจกอดๆค่ะ ดวงตาโตๆ ดวงตาโตๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาส่งแรงใจ ขอบคุณที่มาทักทาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจคุณณัฐวุฒิก็ ฉายวันไหนครับ ฉายอะไร ฉายอะไรเนาะ <laughs> ฉายอะไรบอกกันหน่อย <laughs> ฉายอะไร ฉาย ฉายวันไหนครับ อ๋อ ถ่า ถ่ายที่พี่ถ่ายอยู่ครับ ถ่ายที่พี่ถ่ายอยู่ครับ ไหนเนาะ